พาครอบครัวไปเที่ยวบ้านสวนชวนฝันกันค่ะที่สุพรรณบุรีค่ะทุกคนจ๋าหยุดยาวขนาดนี้เราจะอยู่บ้านได้ยังไงล่ะแล้วก็โขนโคตรเง่าสกราชลูกหลานเลนโหลนนะคะไปเที่ยวให้หมดเลยค่ะ3คันรถ14ชีวิตแล้วก็หมาอีก4ตัวแต่คุณไข่มุกไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าแต่ละคนบอกว่าไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรานะคะเอากระเป๋าขึ้นรถเดินทางกันเลยน้องนานินาโนเนี่ยนะคะแต่งตัวรอตั้งแต่เช้าแต่ก่อนจะออกเดินทางไปบ้านสวนนั้นนะคะก็มีเสื้อผ้ามาส่งพอดีคอลเลคชันใหม่ล่าสุดเป็นเซตที่จอยใส่ค่ะเป็นลายน้องแมวน่ารักมากแกใส่สบายมากนะมันเป็นเซตผ้าไหมอิตาลีค่ะมีทั้งหมด4สีเลยนะชมพูเขียวกรมแล้วก็น้ำตาลเปิดจำหน่ายวันพฤหัสนะคะ 8:30 นในไลฟ์สดเจอกันเลยค่ะนี่สวยมากค่ะทุกคนจ้าก่อนจะไปเที่ยวเราก็ต้องเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะคะลายช้างก็มีลายแมวก็มาแล้วก็คุณบีก็ไปด้วยนะคะทริปนี้ค่ะถือโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะแต่พักผ่อนไม่มีอยู่จริงอีจอยก็แอบไปทำงานนะคะคูมาก็ไปนะคะทุกคนจ้ารถคันนี้นะคะก็จะมีคุณบีมีฉันมีผัวฉันมีน้องนานินาโนแล้วก็ออกการ์ดหลานฉันนะคะคุณบีก็แบบ รถแคบไปป่ะแม่หนูเข้าไปไม่ได้นะเนี่ยนะคะคุณบีก็ไปนั่งข้างหลังนะคะแต่จริงๆแล้วก็อยากให้คุณบีนั่งข้างหน้านะคะเพราะว่ามันรู้สึกแน่นไปนะคะเดี๋ยวขอเคลียร์กับลูกก่อนว่ายังไงดีนะคะน้องนานิบอกว่าแม่หนูขอไปนั่งหลังแล้วกันให้พี่บีมานั่งข้างหน้านะคะเพราะว่าข้างหลังมันรู้สึกอึดอัดมันแคบปะแกคือรถตู้รุ่นเนี้ยด้านหลังจะค่อนข้างแคบนิดนึงด้วยที่เราก็มีสัมภาระเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ล่าสุดก็คือเปลี่ยนที่ค่ะน้องนานิเขาก็ให้พี่บีมานั่งข้างหน้าก่อนออกนะคะเราก็แวะที่เซเว่นอีเลเว่นกันก่อนนะคะลองท้องกันก่อนค่ะเพราะเราไม่ได้ทานข้าวกันเลยตอนเช้านะจ๊ะก็แวะกินอะไรที่นี่ก่อนนะจ๊ะนี่ค่ะอุ้ยสวยเนอะชุดนี้แกอย่าลืมมากดนะวันพฤหัส 8:30 นเจอกันในไลฟ์จ้ากับคอลเลคชันใหม่แบรนด์ชุติมนต์นะคะไปกดในใจจี้69สำรอง2นะช่องหลักโดนปิดตะกร้าไปแล้วแม่จ๋าเดี๋ยวแท็กพิกัดให้นะคะเดี๋ยวเราเดินหาขนมนมเนยนะคะกรุบกริบกรุบกริบไปกินระหว่างทางด้วยแล้วก็ซื้อข้าวนะคะให้สาวๆกินบนรถค่ะส่วนอีแม่นั้นก็จะหาอะไรรองท้องแกไปบ้านสวนรอบนี้นะไปกันเยอะมากสนุกสนานเฮฮาปาจิโกะแน่นอนคุณยายก็ไปค่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าเขาจะไปเล่นน้ำคลองกันนะคะทำกับข้าวกินกันเมนูวันนี้นะคะก็จะมีกุ้งเผาปลาหมึกหอยนะคะแล้วก็มีบาร์บีคิวด้วยมีต้มยำกุ้งมีปลานึ่งมะนาวมีไส้กรอกทอดโอ้โหเยอะมากนะคะเมนูตอนนี้ก็คือเต็มหัวไปหมดแล้วเราก็ซื้อกับข้าวจากที่กรุงเทพไปด้วยบางส่วนนะคะส่วนพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมีเมนูตำส้มตำนะคะแล้วก็มีเมนูทำน้ำแข็งใสตอนเช้าก็มีข่าวว่าเขาจะไปเดินตลาดเช้ากันด้วยที่สุพรรณบุรีนะคะทุกคน happy มีความสุขมากนะคะนานๆก็จะได้มารวมตัวกันแกเอาจริงๆบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านของฉันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้เนอะซึ่งเราก็ทำงานกันตัวเป็นเกลียวเลยค่ะหัวเป็นน็อตนะคะมันก็เลยไม่มีเวลาว่างตรงกันด้วยที่ลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยก็เรียนด้วยนะคะพอหยุดยาวแบบนี้ก็ นะจัดไปสิคะรออะไรค่ะเสบียงพร้อมอะไรพร้อมเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะคะรถที่พี่ชายจะไปเนี่ยเขาออกตั้งแต่เช้าแล้วนะน่าจะถึงก่อนค่ะจอยตามมาแล้วก็จะมีรถหลานมาอีกคันหนึ่งช่วงเที่ยงๆนะคะแกอากาศร้อนเหมือนซ้อมตกนรกมากฉันก็ภาวนาให้แบบฝนตกนะคะอยากจะไปบ้านสวนแล้วฝนตกคือถ้าฝนตกที่บ้านสวนนะแก บรรยากาศมันดีมากแต่ฉันไปนะฝนไม่เคยตกเลยกูโคตรซวยเลยค่ะแล้วก็มาแวะปั๊มว่ะเนอะเพราะว่าจอยจี้ขี้ทุกปั๊มไม่เกินจริงค่ะทุกคนระหว่างที่ขี้เยี่ยวเสร็จแล้วนะคะก็แวะซื้อของฝากนะคะไปฝากใครคะไปฝากตัวเองแล้วก็ลูกผัวแล้วก็หลานๆเหลนๆค่ะด้วยที่ทริปเนี้ยนะคะลูกหลานเหลนโหลนลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเยอะแยะเนอะแกเนอะก็จะต้องมีขนมนมเนยขนมขบเคี้ยวเยอะนิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นช่วงเจริญอาหารข้าวไม่กินกินแต่ขนมนั่นเองนะจ๊ะเหมาหมดเลยป้าอีจอยอยู่นานมากเลยนะอูฝอยทองก็น่ากินนะเปี๊ยะเขาก็น่ากินนะคะแล้วฉันก็นี่ค่ะสั่งเปี๊ยะไปด้วยนะคะเป็นเปี๊ยะเผือกกับเปี๊ยะฝอยทองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็สั่งโมจิหรือไดฟุกุก็ไม่รู้ว่าก็สั่งหลายอย่างเหมือนกันนะแล้วก็เดินทางมาถึงสุพรรณบุรีบ้านสวนชวนฝันแล้วค่ะเจอคุณโจกคุณกุหลาบแล้วนะคะเป็นพี่สาวจอยเองนะคะทุกคนจ๋าโหโชคดีมากเลยฉันได้พี่สาวมาดูแลบ้านให้เนอะไม่งั้นนะเป็นป่าละเมาะแน่นอนเพราะว่าฉันเนี่ย2 เดือนแล้วเพิ่งจะได้ขึ้นมาแกมันทำงานเยอะมากแกก็เห็นฉันไลฟ์สดทุกวันเนอะทำงานทุกวันก็ไม่มีเวลาขึ้นมาค่ะเรื่องงามยามดีขึ้นมาแล้วก็ใจฟูเนอะมาชาร์จแบตแล้วกลับไปลุยงานต่อนะคะนี่ค่ะพี่สะใภ้กับคุณยายก็คือแม่ฉันเองก็มาถึงก่อนแล้วนะคะนี่คุณยายมาถึงก็รับประทานอาหารเลยนะคะแต่คุณยายเนี่ยเขาจะหลงหลงลืมๆแล้วแกด้วยที่เขาอายุเยอะแล้วเนอะแกก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วแต่ก็ยังแข็งแรงนะคะร้องเพลง300เพลงนะวันนี้จะบอกให้นะคะทุกคนกินข้าวรองท้องก่อนเพราะว่าต้องใช้เสียงและพลังเยอะมากนะและนี่ก็คือน้องนานิค่ะ ลูกสาวคนโตของฉันเองนะจ๊ะนี่เป็นห้องที่ฉันต่อเติมใหม่นะคะเมื่อก่อนมันเป็นห้องแบบนั่งกินข้าวนะคะฉันก็ติดกระจกติดแอร์ล้อมรอบอย่างนี้แล้วก็ติดม่านนะคะทำเป็นห้องนั่งเล่นเย็นสบายเลยค่ะลูกเด็กเล็กแดงหมาเหม่อมาก็มาขลุกกันอยู่ห้องนี้แหละนอนได้เป็น10ชีวิตกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่รู้สึกว่าคุ้มมากๆเลยและนี่ก็คือท่าเรือนะคะนั่งรอพี่มากแจ๊นะคะแล้วคุณจกเองจ้ากับข้าวค่ะหมูและหมูกรอบค่ะคือพี่สะใภ้จอยเป็นคนชอบทำอาหารมากมาถึงก็สั่งทำข้าวหมูแดงหมูกรอบอะไรเนี่ยนะคะทิ้งเอาไว้เลยค่ะเพื่อให้ลูกหลานเหลนหลนใครหิวก็ตักกินได้เลยนะคะคุณยายนี่ฉันก็ซื้อขนมเค้กมาฝากคุณยายด้วยนะคะคุณยายก็ happy มีความสุขเนอะลูกหลานเหลนหลนมารวมตัวกันนะคะและนี่ก็คือผัวของฉันเองค่ะและน้องนาโนมาแล้วลูกสาวคนเล็กของเรานะคะมาสวัสดีคุณยายค่ะนี่ค่ะมาดูกันว่าคุณยายจะจำน้องนาโนได้ไหมนะคะขนาดฉันเขายังจำไม่ได้เลยนี่เขาก็นึกขอนึกก่อนเฮ้ลูกใครหน้าเด็กคนนี้ ใครหน้าอ๋อ วันธนาใช่ไหมลูกวันธนาทุกคนชื่อวันธนาหมดเลยวันนี้นะคะ <laughs> นี่วันธนานี่วันธนานะคะทุกคนในที่นี้13คนชื่อวันธนาหมดโอเคนะไม่ต้องงงเพราะคุณยายจำใครไม่ได้เลยตอนนี้นะจ๊ะและนี่ก็คือบ้านมาให้บ้านสวนของชาญที่ต่อเติมระเบียงมานะคะนี่ค่ะห้วยน้องคลองบึงดอกบัวเต็มเลยค่ะบัวเต็มคลองไปหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวพี่ชายพี่สาวเนี่ยจะลงคลองนะคะไปตัดบัวทิ้งบ้างนะคะเพราะว่าบางบ่อเนี่ยบัวแบบเยอะแน่นๆเลยค่ะแล้วก็ปลาเยอะมากแกฉันไม่ได้มานานปลาคาร์ฟฉันเนี่ยจะตัวเท่าปลาวาฬอยู่แล้วค่ะฉันปล่อยปลาคาร์ฟไป400ตัวนะคะในคลองบ้านสวนตอนนี้ก็เจริญเติบโตเพราะว่าคุณโจกเลี้ยงดีมากให้อาหารช่ำเช้าสายบ่ายเย็นกันเลยทีเดียวพามาดูบรรยากาศบ้านสวนในยามกลางวันแสดๆที่ร้อนเหมือนซ้อมตกนรกต้องเดินกลางร่มกันเลยทีเดียวพี่ชายฉันชิลมากค่ะมานอนนะคะตากแดดตากลมนะคะที่ศาลากลางน้ำแบบชิลๆสบายๆพร้อมลำโพงและเปิดเพลงฟังค่ะ ไงผ่อนคลายเนอะและนี่ก็คือบ้านสวนนะคะในช่วงกลางวันค่ะอันนี้เป็นโซนหลังบ้านนะแก นี่และนี่ก็คือโซนครัวค่ะคุณบีก็เริ่มหิวแล้วค่ะก็เลยมาทำข้าวหมูแดงหมูกรอบกินซึ่งพี่สะใภ้เขาจะทำไว้เยอะมากนะคะใครหิวก็สามารถมาหั่นแล้วก็ตักกินได้เลยจ้ะแต่ตอนเย็นเนี่ยเมนูก็จะแซ่บมากเลยนะวันนี้เราจะมีปาร์ตี้กันในยามค่ำคืนที่ศาลากลางน้ำนะคะรอดูได้เลยค่ะทุกคนจ๋าหยุดยาวแบบนี้ก็เดี๋ยวจะทำคลิป vlog ให้ดูแบบว่าอิ่มหนำสำราญใจจะก็เก็บบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูก่อนนะคะแล้วก็ได้เวลาบันเทิงเริงรมย์กับคุณแม่ค่ะแล้วค่ะแม่ร้องลูกเต้นไม่เกินจริงค่ะนี่คุณยายก็ร้องเพลงนะคะอีจอยก็เต้นนะคะมีความสุขคือคุณยายเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบร้องเล่นเต้นรำมากเลยตอนเขายังไม่หลงลืมมาแกพอตอนหลงลืมแล้วแกก็ยังชอบร้องอยู่นะแต่แกเต้นไม่ไหวแล้วจะก็เลยจะต้องเต้นแทนนะคะและนี่ก็คือสวนหลังบ้านของเรานะคะเห็นไหมคะแก ดอกบัวใบบัวคือแน่นคลองแบบนี้เลยจ้าโอ้โหตายแล้วทั้งผักบุ้งนะคะตอนนี้พี่จกนะคะก็คือพี่สาวจอยกับคุณปูพี่ชายจอยเนี่ยก็ลงคลองเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อไปเก็บนะคะตัดบัวทิ้งค่ะเพราะว่าไม่งั้นน้องปลาเนี่ยจะไม่มีออกซิเจนหายใจกันแล้วนะคะเพราะว่าบัวมันบานเต็มคลองไปหมดเลยนะจ๊ะบรรยากาศก็ร้อนชิบหายเลยค่ะแต่ว่าด้วยความที่ก็อยากจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเนอะ ก็กางร่มเดินทำคอนเทนต์กันไปเลยค่ะโชคดีเราทากันแดดแบรนด์ชุติมนต์นะคะมันก็เลยแบบหน้าไม่ไหม้ค่ะทุกคนจ๋าแต่ตัวไม่เหลือแล้วเพราะทาแต่กันแดดหน้ากูก็งงมากนะคะคุณจกก็ลงคลองกับคุณปูเลยสองพี่น้องเนี่ยก็ชอบเล่นน้ำมากเลยเพราะบ้านเกิดริมคลองค่ะแต่ดิฉันเนี่ยเกิดมาในช่วงที่คลองมันเน่าแล้วเล่นไม่ได้ฉันว่ายน้ำไม่เป็นคนเดียวในบ้านแกแล้วดูมะม่วงสิโอ้โหดูสิดกมากเลยมะม่วงนี่มันมีทุกฤดูเลยเหรอวะมากี่รอบมันก็มีค่ะซึ่งต้นมะม่วงบ้านจอยเนี่ยมันเยอะมากๆแกดูหน้าฉันเริ่มแดงแล้วเพราะอากาศมันร้อนมากดีนะที่ทากันแดดอะถึงบอกถ้าไม่ทากันแดดนี่อยู่ไม่ได้จริงๆนะคะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะคะรอดูเลยจ้ะถ้าไหวก็จะมาตัดคลิปปาร์ตี้ให้ดูอีกต้นมะยมอยากจะกินมะยมอะไม่ออกลูกสักทีเลยมะยมฉันนะมีแต่มะม่วงว่ะตอนนี้แต่ว่ามีส้มโอแล้วนะแต่ลืมถ่ายให้ดูส้มโอออกประมาณ 3-4 ลูกแล้วนะแกเป็นไงบรรยากาศบ้านสวนชวนฝันชิลไหมล่ะทุกคนหน้าร้อนนี่ก็ร้อนตับแตกนะคะหน้าหนาวก็หนาวสุดขั้วหัวใจนะคะแต่ฝนมาเมื่อไหร่บอกกูด้วยกูมาไม่เคยฝนตกเลยทำท่าหลอกล่อเหมือนจะตกมีการกระแห้มกระแห้มเหมือนฟ้าจะร้องนะคะตกมาประมาณ 3-4 แปะแล้วก็หยุดกูงงนะคะจะตั้งใจว่าถ้าฝนตกจะเล่นน้ำฝนนะคะเพราะว่าอยากเล่นน้ำฝนห่างหายจากการเล่นน้ำฝนมานานมากแกเมื่อก่อนบ้านฉันริมคลองสมัยก่อนย้อนไปอะเนอะอุ้ยเวลาฝนตกเล่นน้ำฝนมันมีความสุขอยากจะย้อนรำลึกถึงวันวานนะคะแต่ฝนมันก็ไม่ตกให้ฉันเลยทำยังไงดีอ่ะไม่เป็นไรค่ะระหว่างนี้ก็พาชมสวนกรุบกรุบกิบกิบนะคะซึ่งก็เพิ่งจะตัดหญ้าถอนหญ้ากันไปด้วยที่พื้นที่เนี่ยมัน2 ไร่กว่าแกแล้วนี่แกดูต้นกล้วยโอ้โหเยอะมากค่ะอนาคตเราจะได้ทำแบบกล้วยบวชชีกินกันแล้วนะคะมะละกอก็เริ่มโตแล้วนะคะคาดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้กินมะละกอส้มตำจากต้นแล้วนี่เริ่มมีลูกแล้วนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นพันธุ์เตี้ยหรือพันธุ์เล็กก็ไม่รู้เพราะคุณจกเนี่ยเอามาปลูกนะคะมะละกอนะจ๊ะและนี่ก็คือแปลงผักซึ่งคุณจกเนี่ยนะคะก็เพิ่งถอนไปเคลียร์แปลงไปแล้วก็ลงเมล็ดใหม่มันก็ยังไม่ออกดอกออกผลนึกออกปะแต่ว่าอันนั้นก็เป็นข้าวโพดค่ะข้าวโพดหวานที่คุณจกเนี่ยปลูกเอาไว้กินค่ะ คุณโจเขาจะปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ที่เขาแบบชอบกินแต่เขาก็ไม่ได้ปลูกเยอะเนอะปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะคะ เอาไว้ทำกับข้าวเพราะปลูกเยอะเนี่ยนะคะ มันก็กินไม่ทันแล้วมันก็จะเน่าจะเสีย อันนี้เขาเนี่ยต้นกล้าออกอะไรป่ะเขาก็จะปลูกเองแบบเพาะเมล็ดปลูกเลยนะคะ พวกแตงทงแตงไทยนะก่อนหน้านี้ก็คือรื้อแปลงไปแล้ว แต่ว่าได้แตงไทยมาอยู่3ลูกนะคะ อันนั้นก็คือผักบุ้งจีนนะคะ ที่บ้านเรามีทั้งผักบุ้งจีนผักบุ้งไทยค่ะ สารพัดผักกันเลยทีเดียว และนั่นก็คือศาลากลางน้ำที่ทำขึ้นมานะคะ วันนี้คืนนี้ฉันจะมาปาร์ตี้กันที่นี่แหละร้องคาราโอเกะกันนะคะ กินกับข้าวอร่อยๆนะคะ ตามภาษาครอบครัวนี่แหละคือความสุขของจอยจี้ค่ะ พลังในการหาเงินนะคะ เมื่อฉันเห็นครอบครัวมีความสุขฉันก็มีความสุขค่ะทุกคนจ๋าเย่เป็นไงล่ะลูกสาวฉันพี่นี้ช่วยแม่พากหน่อยเร็ว เร็ว พี่นี้บอกแม่ไม่รู้หนูไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> เพราะว่าแม่ตัดคลิปยาวมากเลยนี่10 กว่านาทีแล้วแม่ก็ยังตัดไม่เสร็จเลยนะคะ
ช็อตหนึ่งประมาณ1 วิ
พี่นี้บอกว่าเขาตัดช็อตเดียว1 วินะคะ แกแล้วก็ต้นแถวดอกแครดูดิมันเริ่มเทิมนี่ ฉันปลูกตั้งแต่แบบแบบเบาะตอนนี้นะอุ้ยวัยรุ่นวัยสะใจหมดแล้วนะคะนี่เดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีเหนื่อยละเพราะว่ามันร้อนอ่ะเราก็จะเดินแค่ประมาณนี้พอเนอะแล้วก็คลิปต่อไปจะพาแบบไปปาร์ตี้นะคะ ที่ศาลากลางน้ำกินบาร์บีคิวกุ้งผงกุ้งเผาร้องเพลงกันดีกว่าเนอะคลิปนี้ก็10 กว่านาทีแล้ว นี่ดงกุหลาบค่ะ คุณจกเขาปลูกกุหลาบนะคะ ดอกไม้เนอะให้ความสดชื่นค่ะ ถ้าปลูกผักปลูกต้นไม้อย่างเดียวมันก็แค่เขียวขจีเนอะแต่ว่าถ้าเราปลูกดอกไม้มันก็ให้ความสดชื่นและนั่นก็คือศาลาไม้ไผ่ที่ฉันเพิ่งย้ายมา ก่อนหน้านี้มันไปอยู่ริมคลองฉันก็ย้ายมาให้ใกล้หน่อย จะได้นงได้นั่งเนอะเผื่อคุณโจกเขามานั่งทำคอนเทนต์แล้วนี่ก็คือสะพานข้ามคลองจ้า เดี๋ยวเราจะตรงไปหาคุณยายกันดีกว่า คุณยายก็นั่งตากลมอยู่ตรงนั้นนะคะ มุมดีวิวดีก็คือลมเย็นมากนะคะ เป็นแบบว่าโซนที่คุณโจกเนี่ยชอบมาทำคอนเทนต์ไปติดตามช่องพี่สาวจะได้นะชื่อช่องคุณจกเองจ้านะคะเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์บ้านสวนเนี่ยแหละถ้าใครอยากดูบ้านสวนชวนฝันนะไปติดตามเขาเขาลงคลิปทุกวันเพราะว่าพี่สาวจอยก็จะอยู่ดูแลบ้านสวนให้จอยนะคะกินน้ำก่อนคอแห้งแล้วนะคะ ให้คุณยายหนึ่งแก้วอะเอาน้ำป้อนคุณยายแม่กินน้ำเขียวค่ะ คุณยายก็กำลังร้องเพลงอยู่มีความสุขอย่าไปขัดนะคะ ตอนนี้ร้องไปแล้วนะคะ899 เพลงวันนี้ลูกคอดีไม่มีร่วงค่ะอุ้ยเมื่อก่อนเต้นด้วยร้องด้วยแต่ตอนนี้เต้นไม่ไหวแล้วนะคะเพราะล่าสุดเพิ่งไปเจาะเข่ามา แต่ฉันว่าแดดมันเริ่มไล่ตรงนี้แล้วแหละเดี๋ยวฉันพาคุณยายขึ้นไปนั่งเล่นบนบ้านดีกว่า จะได้แบบว่าเปิดพัดลมด้วยแล้วก็จะได้เห็นวิวลูกหลานเล่นน้ำเนอะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ คุณปุ๊กกับคุณโจเองจ้าเขาจะกระโดดน้ำเล่นกันนะคะ ก็เลยพาคุณยายนะคะ ขึ้นมาบนบ้านดีกว่าแต่ด้วยคุณยายเนี่ยเข่าไม่ดีแล้วก็ต้องคอยพยุงนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่สามารถขึ้นลงบันไดแบบหลาย ๆ ขั้นได้ท่านี้ยังพอประมาณแต่ก็ต้องใจเย็นๆคอยประคองเขานะคะล้มไม่ได้แล้วนะรุ่นนี้นะ เพราะว่าโอ้ยกระดูกกระเดี่ยวเนอะอายุเยอะแล้วแกแต่แกแข็งแรงอ่ะได้ขนาดนี้ฉันก็ happy มีความสุขแล้ว ก็ดูแลกันไปนะแม่นะอยู่กับลูกกับหลานนะคะ ยาวๆเลยเป็นพันปีเป็นแบบอันนี้เลยคุณแม่ขาอะไรอะนางพญางูขาวเนอะแต่แม่เป็นนางพญาผมขาวนะคะนี่โอ๊ยตรงนี้ไม่ได้สิมันจะไม่เห็นลูกหลานเล่นน้ำเนอะแม่เปลี่ยนที่มาตรงนี้ดีกว่าปะคุณยายด่ากูในใจแล้วอีจอยกูก็ลุกนั่งลำบาก มึงก็อะไรกับกูนักหนาไม่ไม่แม่ต้องนั่งมุมนี้มุมนี้คือมุมดีพาโลนามาพาโลนามี่นี่มุมนี้เลยเก้าอี้ตรงนี้เลยแล้วลมเย็นมากเลยนี่แล้วแม่ก็จะเห็นนี่บ้านสวนเรา365ฟาเรนเซียสเลยเห็นไหมแม่นี่แล้วแม่นั่งตรงนี้นะเดี๋ยวลูกหลานเหลนโหลนจะกระโดดน้ำคลองเล่นด้านข้างแม่แม่ก็นั่งดูลูกหลานเหลนโหลนเล่นอ่ะเดี๋ยวหนูเปิดพัดลมให้เดี๋ยวเอาน้ำเอาขนมมาเสิร์ฟให้นี่น้ำมาแล้วเดี๋ยวมีขนมเค้กมาเสิร์ฟแล้วก็เดี๋ยวเปิดพัดลมโอ้ยมีความสุขเหลือเกินคุณม่วง